สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX นะครับ ประจำวันที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้เราเดินทางกันมาครึ่งเดือนแล้วนะครับ ข่าวตามตารางนะครับ ในวันนี้นะครับจะยังไม่ค่อยมีข่าวที่น่าสนใจนะ จะมีอีกทีนึงก็คือวันพรุ่งนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับตอน เก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีประกาศยอดค้าปลีกนะครับ เทียบรายปีของจีนนะครับ ออกมาดีขึ้นนะ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ อาจจะส่งผลนะ ส่งผลดีกับค่าเงินออสเตรเลียแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคู่ค้ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าจีนดีนะครับ ออสเตรเลียก็น่าจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกทีนึงนะครับ ตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ เป็นดัชนีที่ วัดนะครับ วัด ตัวดัชนีของ เขาเรียกว่าอะไรนะ manufacturing ภาคอุตสาหกรรมดัชนีภาคอุตสาหกรรมของรัฐ นิวยอร์กนะครับ ออกมาดีขึ้นนะครับ ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ก่อนหน้า สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ตอน เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เป็นประกาศนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางออสเตรเลียนั่นเองนะครับ เนี่ยเรามาดูกราฟกันแวบๆมาดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ ออสเตรเลียเห็นไหมครับ มีการ rebound ขึ้นมา จริงๆ rebound ขึ้นมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟ ละเอียดละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ อ่ะ ทีนี้มีข่าวอื่นๆด้วยครับ ข่าวต่อมาที่ดูเหมือนจะ ถูกมองข้ามไปนะ ก็คือที่ประกาศตอน หกโมงห้าสิบ นะครับของญี่ปุ่นนะครับ เป็นประกาศ GDP ของญี่ปุ่นนะครับ เป็น prelim นะครับ เป็นประกาศครั้งแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นประกาศออกมาเป็นเทียบรายปีนะครับ เทียบรายปีหมายความว่าเทียบกับปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมครับ ออกมานะครับ ถึงแม้ว่าจะออกมาเป็นสีเขียวนะ ลบ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่ามันมันเท่ากับปีที่แล้วเลยนะครับ แปลว่า แปลว่า เออเทียบเทียบกับปีที่แล้วคือน้อย เอ่อ เศรษฐกิจมันหดตัวนะครับ ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่า แปลว่า ปีที่แล้ว ปี สองพันยี่สิบ ตอนที่โควิดระบาดหนักๆนะครับ ปีนี้นะครับ เศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็ยังหดตัวมากกว่าปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะ นี่คือเทียบรายปีนะครับ เทียบรายปีนะ ออกมาลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นน่าจะย่ำแย่ลงไปอีกนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมนะครับ ข่าวเพิ่มเติมของ อ่า บี โอ เจ นะครับ ทาง Forex Live นะ ก็สรุปออกมา จริงๆแล้วมันไม่ได้มีคีย์อะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีคีย์อะไรเลย ส่วน ส่วนใหญ่เขาจะไปพูดถึงฝั่งของ อ่า ปัญหาอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะ Evergrande นะ ว่าไม่ได้กระทบอสังหาริมทรัพย์ของทางญี่ปุ่นมากนักนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ มาทางฝั่งยุโรปบ้างนะ ออสเตรียนะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกสหภาพยุโรปนะครับ สั่งล็อกดาวน์นะครับ สำหรับคนที่ไม่ฉีดวัคซีนนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ หลังจากที่ หลังจากที่ยอดติดเชื้อพุ่งนั่นเองนะพุ่งสูงนะครับ ใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับจะถูกล็อกดาวน์นะครับไม่ให้ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับยกเว้นแค่ออกไปซื้ออาหารนะออกไปทำงานนะแล้วก็ออกไปฉีดวัคซีนสามอย่างแค่นั้นเองนะครับการประกาศนี้นะครับเป็นกฎหมายที่บังคับให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนนะครับโดยที่จะกระทบนะครับกับประชาชนชาวออสเตรียนะครับจำนวนสองล้านคนด้วยกันนะจากทั้งหมดนะ แปดจุดเก้า ล้านนะครับแต่ว่าไม่มีผลบังคับกับเยาวชนอายุสิบสองปีนะครับเนื่องจากว่าต่ำกว่าอายุสิบสองปีเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปรับวัคซีนได้นั่นเองนะครับหากใครฝ่าฝืนนะครับอาจจะถูกปรับนะครับสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ยูโรนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางออสเตรเลียก็พยายามที่จะเพิ่มนะเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ออกไปเพื่อลาดตระเวนแล้วก็ตรวจค้นนะครับประชาชนนะแล้วก็พิสูจน์ว่าได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วหรือยังนะครับนี่ก็ ค่อนข้างนะค่อนข้างอันตรายนะจากประกาศตัวนี้นะแปลว่าในยุโรปนะครับก็จะ มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงนั่นเองนะครับอาจจะเดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีครับว่า เหตุการณ์เนี่ยมันจะกระทบออกไปในหลายๆประเทศหรือเป็นประเทศที่เป็นเมนของสหภาพยุโรปด้วยหรือไม่นะครับถ้าถ้ากระทบด้วยนะก็จะส่งผลกับค่าเงินยูโรแน่ๆเลยนะครับต่อมาครับเป็นข่าวเกี่ยวกับของทางฝั่งอเมริกานะครับทางฝั่งอเมริกาเนี่ยอันนี้เป็นข่าวที่เอามาเล่านะนี่คือเขาเขียนมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการลาออกจากงานนั่นเองนะได้ยินว่า ทางคุณจ๊อบเนี่ยได้เล่าไปแล้วบางส่วนอันนี้ผมก็ ไปหามานะเป็นเรื่องของรายละเอียดครับนะครับ สถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับสำหรับคนที่ลาออกจากงานนะครับ สี่จุดสี่ ล้านคนนะหรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ สิริรวมแล้วนะครับทั้งเดือนเออทั้งทั้งปีนะทั้งปีปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี้นะครับคนลาออกจากงานไปแล้วนะครับ สามสิบสี่จุดสี่ ล้านคนนะครับ แล้วมีกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนคือลาออกไปตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับแล้วก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับจนถึงตอนนี้นะครับ สามสิบสี่จุดสี่ ล้านคนนะครับเทียบกับปี สองพันยี่สิบ ครับที่มีคนลาออกจากงาน สามสิบหกจุดสาม แปลว่า แปลว่าตัวเลขมันใกล้เคียงกันเลยนะครับตัวเลขมันใกล้เคียงกันเลยถึงแม้ว่าตอนนี้ดีมานด์ ของ อเมริกาตลาดอเมริกาทุกๆด้านกำลังเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าขาดขาดแคลนแรงงานมากๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นแรงงานของภาค ศิลปะนะครับความบันเทิงสันทนาการนะครับหรือว่าบริการด้านอื่นๆแม้กระทั่งพนักงานขับรถนะช่างทำผมนะไปจนถึงพนักงานซักรีดนะครับหน่วยงานราชการท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานของรัฐนะครับนี่คือพากันลาออกไปหมดเลยนะครับนะถึงแม้ว่าตัวเลข แรงงานของอเมริกาจะจะเพิ่มขึ้นนะฮะจะเพิ่มขึ้น ห้าแสนสามหมื่น รายในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็ตาม นะครับนะโดยที่ หลักๆแล้วนะหลักๆแล้วนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของภาคบริการซะส่วนใหญ่ นะครับในภาค การพักผ่อนนะภาค บริการ พวก hotel นะครับนะภาค ภาคสวนสนุกนะฮะนี่ก็จะภาคการขนส่งนะแล้วคลังสินค้านะครับพวกนี้นะครับจะจะได้รับการว่าจ้างเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าที่ลาออกไปจริงๆคือ แรงงานในอุตสาหกรรมหลักครับซึ่ง เป็นอุตสาหกรรมของการผลิตนะครับการผลิตอุตสาหกรรมของ การค้าปลีกนะครับพวกนี้ก็จะจะ มีพนักงานลาออกไปเยอะนะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นพนักงานที่เป็นพนักงานที่มีฝีมือครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้ประกอบการของอเมริกาเนี่ยตอนนี้ก็พยายามที่จะ พยายามที่จะไม่ได้ขึ้นค่าแรงนะแต่ว่าพยายามที่จะ offer นะครับ offer อ่า benefit ต่างๆนะผลประโยชน์ต่างๆที่นอกเหนือจากค่าแรงให้เช่นนะครับอ่าสนับสนุน อ่าค่าเทอมลูกนะครับ นะมีสนับสนุนค่าเทอมลูกมีสนับสนุน จูงใจด้วยเงินเกษียณนะครับที่ที่มันสูงขึ้นนะครับเลยทำให้ เลยเลยแต่ก็ยังไม่มีคนที่จะ เข้ามา เป็นแรงงานให้ในในอุตสาหกรรมนี้นะครับอันนี้ก็คือ เป็นกำลังเป็นปัญหาอยู่ใน อเมริกานะตอนนี้นะครับก็คือแรงงานที่มีฝีมือครับพากันลาออกหมดเลย นะครับนะเหตุผลหนึ่งนะเหตุผลหนึ่งที่ที่มันเป็นแบบนี้นะก็อย่างที่คุณจ๊อบบอกไปครับก็คือ เงินนะครับเงินที่เขาสะสมไว้ก่อนที่เขาจะเกษียณนะครับก็มันมีมันมีมากพอที่จะทำให้เขาไม่จำเป็นที่ต้องวกกลับไปทำงานอีกแล้วนั่นเองนะครับเลยทำให้เลยทำให้ส่วนนี้เนี่ยนะครับเป็นปัญหาอยู่นะครับอ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาครับอ่ะก็จะมาดูนะสืบเนื่องมาจาก อ่าก็มาดูต่อเนื่องมาจากตัวกราฟนะครับถ้าหากว่าเรารู้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ขาดแคลนแรงงานใช่ไหมครับขาดแคลนแรงงานนะครับแล้วก็เงินเฟ้อนะครับยังคงอยู่นะครับซึ่ง จะกดดันแน่ๆนะครับกับเศรษฐกิจของอเมริกานะก็อาจจะทำให้ เงินเฟ้อนะที่สูงขึ้นตอนนี้นะยิ่งเงินเฟ้อสูงแรงเก็งกำไรก็จะเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าของของที่ขายนะก็เยอะขึ้นแต่ว่ารายได้ของประชาชนเนี่ยเท่าเดิมนะครับอาจจะทำให้การจับจ่ายใช้สอยในในประเทศนะครับมันมันลดลงนะครับทีนี้เนี่ยครับ หลังจากที่หลังจากที่แรงเก็งกำไรมันเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าความจริงแล้วความจริงแล้วเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีขึ้น แบบนั้นนะครับมันเลยอาจทำให้การวิเคราะห์นะครับนะครับเราจะมองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐดีและทำให้ดอลลาร์ index แข็งค่าขึ้นไป เรื่อยๆเนี่ยอาจจะ อาจจะ มองภาพนั้นไปในระยะที่ค่อนข้างไกลหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นระยะสั้นๆใกล้ๆนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเป็น time frame day ของ Dollar Index ครับมันจะมี doji เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการพักตัวของ Dollar Index ได้ในวันนี้นะครับโดยที่แนวของการพักตัวนะครับก็จะเป็นแนวรับเดิมนะครับที่ราคา เก้าสิบสี่จุดห้า โดยประมาณนะเพราะว่ามี high เดิมอยู่ตรงนี้เนาะนะครับก็กะว่าราคาลงมานะครับพักที่ พักที่ high เดิมนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปต่อนะครับแต่ว่าต้องระวังนะเพราะว่าตอนนี้ช่วงปลายปีแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเฟดจะต้องทำ คิว อี taper นะพอทำ คิว อี taper ดึงสภาพคล่องออกนะครับนะมันจะเกิดความผันผวนในตลาดได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูทิศทางอีกทีหนึ่งนะครับ นะแต่ว่าวันนี้นะเรา วิเคราะห์ไปในแนวโน้มที่ดอลลาร์ index จะอ่อนค่าลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดอลลาร์ index อ่อนอ่อนค่าลงนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วที่ ตระกูล ตระกูลที่ดอลลาร์อยู่ข้างหลังนะไม่ว่าจะเป็น E G A N นะพวกนี้นะครับมีการปรับตัวลดลงมานะครับก็จะกลายเป็นตอนนี้เราจะหาจังหวะเทรดในช่วงที่ราคา rebound แล้วนะครับ นะตัวที่ rebound มาก่อนหน้าก็จะเป็นปอนด์นะครับออสเตรเลียนะครับนิวซีแลนด์นี่คือ rebound มาเห็นชัดเจนนะเพราะฉะนั้นมีหนึ่งตัวที่ยังไม่ rebound หรือว่า rebound แต่ว่า rebound น้อยกว่าเพื่อนนะครับคือ ยูโรเทียบดอลลาร์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำนะถ้าเกิดใครจะเทรดนะให้เทรดยูโรเทียบดอลลาร์ฝั่ง buy นะครับจะมีโอกาส จะมีโอกาสเยอะกว่านะถ้าเกิดว่าราคามันเกิดการ rebound ขึ้นนะโดยที่ ที พี เราอาจจะใช้ low เดิมก็ได้นะครับนะไม่ไกลมากนะครับ ระยะนะประมาณห้าสิบ pip นะครับแต่ว่า stop loss ของเราก็ต้องแค่ low เดิมก่อนหน้าก็พอนะครับซึ่งระยะมันประมาณยี่สิบห้า pip นะครับ risk reward ratio ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครจะกดตอนนี้นะครับหรือว่าจะรอให้มันมีแรงซื้อขายก่อนนะในช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงบ่ายสองของวันนะครับก็จะช่วยได้เหมือนกัน นะครับนี่ก็ฝากไว้นะอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ต่อมาเป็นทองคำครับทองคำนี่ไม่แผ่วนะครับทองคำนี่รุนแรงไม่แผ่วเลยนะครับ Time Frame Day นะครับทองคำนี่คือเขียวมาตลอดนะมีวันนี้นะครับที่พักแต่ก็ไม่แน่นะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เปิดมาจะเป็นแท่งสีขาวหรือว่าแท่งสีแดงลงมาก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วจบวันราคาอาจจะสามารถไต่ขึ้นไปได้อีกก็ได้นะครับโดยที่เราสามารถลากตัวแนวรับได้นะจากไฮเดิมของมันนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับโอ้จริงๆแล้วก็ใกล้ๆแล้วนะครับนะฮะราคาอาจจะขึ้นมาแตะอ่า อาจจะขึ้นมาแตะ เขาเรียกว่าแนวต้านนะอีกครั้งได้ที่ราคาประมาณหนึ่งแปดหกแปดนะครับตอนนี้หนึ่งแปดห้าแปดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีมันจะมี gap ราคาให้วิ่งอีกประมาณสิบเหรียญนะครับผมแนะนำนะถ้าเกิดจะเทรดนะให้เทรดไปทางฝั่ง buy น่าจะได้เปรียบกว่านะครับรอให้ราคามันย่อลงมาก่อนนะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราดูนะจังหวะย่อเขาจะย่อประมาณยี่สิบเหรียญใช่ไหมครับเนี่ยจังหวะย่อตรงนี้เท่าไหร่สิบสี่เหรียญสิบห้าเหรียญนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเพิ่งย่อมาได้เก้าเหรียญเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราถ้าเกิดจะเทรดนะรอให้มันย่อลงมาสักสิบหก สิบเจ็ดเหรียญนะหรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงเวลานั้นตลาดมันแรงจริงๆนะครับก็ให้มันย่อลงมาสักยี่สิบเหรียญพอเห็นเป็นแท่ง พอเห็นไปแท่งสีเขียวย้อนกลับขึ้นไปแล้ว แล้วก็มีแท่งกลับตัวนะอาจจะเป็นพวก hammer นะครับ อาจจะเป็นพวก engulfing เกิดขึ้นนะครับ เราค่อยกด buy follow กลับขึ้นไปนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าราคามันพุ่งขึ้นไปก่อนนะครับ รอให้ราคา break high นะครับหนึ่ง หนึ่งแปดหกแปดนะ เราค่อยพิจารณาที่จะ follow buy ตามขึ้นไปก็ได้ แต่ว่า follow buy ตามในจังหวะนี้ก็คือจะเป็นการไล่ราคานะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับนะก็ฝากไว้นะสำหรับทองกับยูโรเทียบดอลลาร์ครับสำหรับการสรุปข่าวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX ครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ